สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับน้ำหนักสั่งได้ by เสเอนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับ และก็วันนี้ก็เข้าสู่วันที่สองที่ผมเริ่มเข้าโปรแกรมในการลดน้ำหนักนะครับ ตามที่ผมได้บอกเอาไว้ตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งแล้วนะครับว่าในการลดน้ำหนักของผมครั้งนี้เนี่ยในหนึ่งเดือนเนี่ยนะครับผมตั้งเป้าหมายเอาไว้ที่ห้ากิโลนะครับหนึ่งเดือนนี้จะลดน้ำหนักให้ได้ห้ากิโลกรัม แล้วก็ผมก็ได้มาไลฟ์นะครับเพื่อมาแชร์มาแบ่งปันวิธีการที่ผมใช้อยู่นะครับเผื่อว่าจะมีเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ติดตามเพจหรือติดตามเสเอใน YouTube นะครับเสเอ Channel อยากจะลดน้ำหนักนะครับทำไปพร้อมๆกันกับผมเนี่ยก็จะได้เข้ามาแชร์มาแบ่งปันกันนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่ติดตามมีคำถามมีข้อสงสัยนะครับอะไรก็สามารถที่จะ inbox เข้ามาถามหรือว่าไปพิมพ์ในเม้นต์นะครับใต้คลิปของในช่อง YouTube เสเอ Channel ได้เลยนะครับก็จะ จะได้มาตอบนะครับมามาคุยกันนะครับโอเคนะครับก็ วันก่อนมีเพื่อนท่านหนึ่งนะครับมาคอมเมนต์ในคอมในใน YouTube เสเอ Channel นะครับก็ถามว่าลดน้ำหนักแบบนี้ทำได้จริงเหรอนะครับผมยืนยันว่าทำได้นะทำได้จริงๆจริงแท้แน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าเราอย่างที่บอกครับจะลดน้ำหนักให้ได้ผลเนี่ยมีสองอย่างหนึ่งมีความรู้กับสองมีวินัยนะครับเอาความรู้ที่เรามีเนี่ยไปใช้ไปทำอย่างมีวินัยเนี่ยรับรองว่าได้ผลแน่นอนนะครับเอาโอเคครับวันนี้ก็เหมือนเดิมผมก็จะมาชั่งน้ำหนักนะครับเพื่อตรวจสอบดูว่า สองวันที่ผ่านมาวันนี้วันที่สองเนี่ย พัฒนาการของผมเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าในช่วงสัปดาห์แรกของการที่เราเริ่มเข้าสู่โปรแกรมการลดน้ำหนักเนี่ยสัปดาห์แรกเนี่ยมันอาจจะยังแกว่งๆอยู่บางทีมันมีขึ้นมีลงได้นะก็อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาโดยเฉพาะผมชั่งน้ำหนักที่มาไลฟ์สดให้เพื่อนๆดูแล้วชั่งเนี่ยผมชั่งในช่วงตอนเย็นนะครับตอนเย็นเวลาสองทุ่มเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่แน่นอนอ่ะมันขึ้นอยู่กับว่าบางทีเราไปกินอะไรมาใช่ไหมถ้าเกิดว่าจะชั่งน้ำหนักให้มันได้ผลที่ค่อนข้างจะแน่นอนก็ต้องเป็นการชั่งตอนเช้านะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในทุกๆเช้าหลังจากตื่นนอนทำภารกิจอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยทุกๆวันเนี่ยผมก็จะมาชั่งน้ำหนักแล้วก็บันทึกเอาไว้เหมือนกันนะครับเพื่อจะได้ดูว่าค่าที่ค่าที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดนะครับมันเป็นยังไงนะโอเคแต่วันนี้ พอเราไลฟ์กันช่วงเย็นก็จะชั่งให้ดูช่วงช่วงเย็นเนี่ยแหละนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเหมือนเดิมนะครับแต่ผมขออนุญาต ปรับนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวขอ ปรับ กล้องนิดนึงนะครับ วันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงชั่งน้ำหนักให้ดูกัน ก่อนเลยนะครับ อ่า เนี่ยนะครับโอเคอ่ะเรามาเซตค่ากันเหมือนเดิม นะครับเปิดเครื่องขึ้นมา เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ใส่อายุ นะครับเลือกเพศ แล้วก็ใส่ ส่วนสูงจากนั้นก็ขึ้นชั่งได้เลย นี่นะครับ โอเค อ่าละ ได้ตัวเลขแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะขออนุญาตจดตัวเลขก่อนแล้วเดี๋ยวจะเปรียบเทียบในตารางให้เพื่อนๆดูนะครับสักครู่นะครับ โอเคตัวเลขนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะครับที่ผม ชั่งน้ำหนักในช่วงเย็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะตอนนี้ก็ บี เอ็ม ไอ ยี่สิบห้าจุดหก นะครับ Fat ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์ อ่า Muscle สามสิบหนึ่งจุดห้า แล้วก็ มีเวท หกสิบเก้าจุดแปด แล้วก็ Visceral Fat สิบเอ็ด นะครับ Body Age สี่สิบเจ็ด อาร์ เอ็ม หนึ่งห้าแปดห้า โอเค เอาละเพื่อนๆครับ ผมได้ ค่าตัวเลขออกมาแล้วนะครับในตารางก็คือเป็นครั้งที่ห้านะฮะ จริงๆแล้วเนี่ย เป็นครั้งที่สามที่เราเปรียบเทียบกันตอนเย็นนะครับครั้งที่สองกับครั้งที่สี่นั่นนั่นคือผมชั่งตอนเช้านะครับมันจะได้ได้ค่าที่แน่นอน ส่วนตารางที่เขียนว่าครั้งที่ห้าเนี่ยก็คือที่ชั่งเมื่อกี้นะครับเราจะเปรียบเทียบกับครั้งที่สามก็คือเมื่อวานนี้นะครับ น้ำหนักเมื่อวาน หกสิบเก้าจุดเก้า วันนี้ หกสิบเก้าจุดแปด ก็ถือว่าเหมือนเดิม เปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกาย ยี่สิบเจ็ด เหมือนเดิมนะครับ Visceral Fat หรือไขมันช่องท้อง สิบเอ็ด เหมือนเดิมนะฮะกล้ามเนื้อโครงร่าง สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด วันนี้ สามสิบเอ็ดจุดห้า นะครับ Body Age สี่สิบเจ็ด เหมือนเดิม อัตราการเผาผลาญพลังงานขณะพักนะครับ เมื่อวานได้ หนึ่งห้าแปดแปด วันนี้เหลือ หนึ่งห้าแปดห้า นะครับ แล้วก็ค่าดัชนีมวลกาย เมื่อวาน ยี่สิบห้าจุดเจ็ด วันนี้ ยี่สิบห้าจุดหก โอเค อันนี้คือตัวเลขที่ได้มาวันนี้นะครับโอเค เอาละเดี๋ยวผมขอ ตั้งกล้องนิดนึงนะครับ ปึ๊บโอ้อากาศร้อนมาก โอเคนะครับจะเห็นว่าตัวเลขเนี่ย แทบจะไม่แตกต่างกันเลยของเมื่อวานกับวันนี้นะครับก็อย่างที่บอก การลดน้ำหนักเนี่ยมันต้องใช้เวลานะครับคุณจะต้องใจเย็นนิดนึง มันจะไม่สามารถแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บลงเร็วได้เลยอย่างนั้นไม่ไม่ถูกนะครับก็อย่างที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่วันแรกแล้วเนี่ยว่าการลดน้ำหนักตามหลักการแพทย์เนี่ยถ้าจะให้ปลอดภัยนะครับคือสัปดาห์หนึ่งประมาณสักครึ่งกิโลหรือหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยอย่างเงี้ยโอเคนะครับถ้าเกินกว่านี้มันจะไม่ไม่ไม่โอเคแหละนะครับมันจะเร็วไป โอเคนะครับก็วันนี้สิ่งที่ผมจะมาแชร์นะครับสั้นๆก็คือในเรื่องของการกินนะครับ ถ้าเกิดว่าเราลดน้ำหนักเนี่ยนะครับเราจะต้องเลือก อาหาร ให้เป็นนะครับการเลือกอาหารให้เป็นเนี่ยให้กินอาหารที่เน้นไปในเรื่องของโปรตีน โปรตีนจะมีส่วนสำคัญในการสร้างกล้ามเนื้อนะครับอย่าไปเน้นในส่วนของคาร์โบไฮเดรตและก็ไขมันอ่าผมเคยเห็นรุ่นพี่ท่านหนึ่งนะฮะ ท่านก็รูปร่างอ้วนนะครับท่านบอกว่าเนี่ยท่านไม่กินข้าวเย็น <laughs> ไม่กินข้าวเย็นแต่ว่าน้ำหนักไม่ลดเลยนะครับผมก็ดูเอ๊ะไม่กินข้าวเย็นแล้วพี่ทำไงแกสั่งยำวุ้นเส้นมา <laughs> ชามเบ้อเร่อเลยใส่ชามมาจานเบ้อเร่อเลยฮะยำวุ้นเส้นเนี่ยคาร์โบไฮเดรตเต็มๆเลยนะฮะยำวุ้นเส้นนะครับนั่นน่ะหนักเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเลือกอาหารนะครับให้เราเน้นที่โปรตีนโปรตีนคืออะไรครับเนื้อสัตว์ไข่นมถั่ว นะเนื้อสัตว์ไข่นมถั่วแล้วก็เวลาที่เรารับประทานเนื้อสัตว์เนี่ยนะครับถ้าเลือกได้ถ้าเลือกได้ให้กินโปรตีนจากปลา นะครับเพราะอะไรฮะเพราะมันเป็นโปรตีนที่ย่อยง่ายร่างกายดูดซึมไปใช้ได้ง่ายนะครับถ้าเราไปกินโปรตีนจาก สัตว์สัตว์บกจากหมูจากเนื้ออะไรเงี้ยมันอาจจะย่อยยากกว่านะครับเวลาเรากินโปรตีนนะครับกินให้เพียงพอแต่ว่า ต้องไม่ให้ไม่ให้เสียสมดุล กินโปรตีนส่วนมากถ้ากินโปรตีนพอแล้วไขมันมันจะเกินใช่ไหมที่ผมบอกไปเมื่อวานนะครับก็อันนี้เนี่ยจริงๆมันอาจจะต้องมองหาอาหารที่เป็นทางเลือกนะครับซึ่ง ซึ่งผมใช้อยู่นะครับแต่ว่าผมก็ต้องขออนุญาตว่าไม่สามารถบอกได้ตรงตรงนี้นะครับด้วยกฎจรรยาบรรณแล้วผมจะพูดไม่ได้ว่าผมใช้อะไรอยู่นะครับแต่ว่าเอาเป็นว่า เรามาแชร์ด้วยวิธีธรรมชาติเนี่ยก็คือว่าให้พยายามเลือกอาหารที่ให้โปรตีนสูงนะครับไขมันต่ำ ให้พลังงานต่ำคาร์โบไฮเดรตน้อยนะครับเวลากินเนี่ยอย่าไปเน้นข้าวมาก บางคนบอกเน้นข้าวแบบพูนจานเลยนึกออกไหมตักข้าวเยอะๆกินกับน้อยๆอย่างเงี้ยอย่างนั้นผิดหลักนะครับ <laughs> ไม่ต้องกลัวใครจะบอกว่าเป็นตัวกินกับไม่เป็นไรนะฮะเราเราจะลดน้ำหนักไงเราไม่เน้นข้าวนะครับข้าวเนี่ย มันคาร์โบไฮเดรตเนี่ยคุณคุณสังเกตไหมเวลาเราเราเคี้ยวข้าวเราอมข้าวไว้ในปากอะสักพักหนึ่งมันจะมันจะหวานก็คือมันจะเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลนะครับในน้ำลายเราจะเปลี่ยนคือคาร์โบไฮเดรตเนี่ยเป็นอาหารที่ถูกย่อยตั้งแต่ในปากเลยนะฮะอ่าไม่เหมือนหมู่อื่นหมู่อื่นบางทีก็จะไปย่อยในกระเพาะในอะไรเงี้ยแต่ว่าคาร์โบไฮเดรตเนี่ยย่อยตั้งแต่น้ำลายที่อยู่ในปากเลยนะครับโดยมีเอนไซม์อะไมเลสที่จะมาย่อยเปลี่ยนแป้งให้เป็นน้ำตาล นะครับอ่าอย่างข้าวสวยเนี่ยฮะข้าวสวยจานหนึ่งเนี่ยนะจานหนึ่งประมาณสักหนึ่งทัพพีหนึ่งทัพพีครึ่งอะไรประมาณนี้นะผมกะไม่ถูกประมาณเนี้ยจานปกติเนี่ยทัพพีครึ่งเนี่ยนะสมมตินะ ถ้าคุณกินหมดหนึ่งจานเนี่ยมันจะให้พลังงานอยู่ประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลแคลอรี่นี่แหละต่อหนึ่งจานนะข้าวสวยนะฮะแต่คราวนี้ถ้าเป็นข้าวเหนียว อย่างบ้านผมอยู่อีสานใช่ไหมกินข้าวเหนียวบ่อยถ้าเป็นข้าวเหนียวเนี่ยมันจะให้พลังงานสูงกว่าข้าวสวยหรือข้าวเจ้าเนี่ยประมาณเกือบสองเท่าเลยนะ นะครับถ้ากินด้วยปริมาณที่เท่ากันนะสมมติว่าข้าวเหนียวเขาเรียกอะไรหนึ่งปั้นใช่ไหมบ้านผมหนึ่งปั้นเนี่ยจะให้พลังงานสูงมากให้ให้พลังงานเป็นร้อยเลยนะครับเป็นร้อยกิโลแคลอรี่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นช่วงที่เราลดน้ำหนักก็ให้เลือกข้าวอ่ะคราวนี้การเลือกข้าวเนี่ยถ้าให้ดีที่สุดคืออะไรฮะเรารู้อยู่แล้วแหละข้าวซ้อมมือ ข้าวซ้อมมือหรือข้าวแดงนะครับมันจะเป็นจัดอยู่ในกลุ่มของของธัญพืชที่ข้าวที่ไม่ขัดสีนะนะครับอ่าเขาบอกว่ามันจะมีพันธะของของตัวน้ำตาลที่ที่ที่เป็นพันธะของข้าวพวกนี้มันจะยุ่งเหยิงเวลาที่ร่างกายมันจะดึงไปใช้เนี่ยมันจะดึงยากพอมันดึงยากมันก็ดูดซึมไปได้ไม่มากที่เหลือก็ขับถ่ายออกไปนะครับมันจะไม่เหมือนพวกข้าวข้าวขาวข้าวขัดอะไรพวกนี้ พันธะของ ของตัวสารของตัวน้ำตาลที่ที่อยู่ในข้าวเนี่ยมันจะไม่ค่อยยุ่งพอไม่ยุ่งก็ดึงไปใช้ง่ายมันเด็ดง่ายนะครับเด็ดดึงไปใช้ได้ง่ายมันก็เลยดูดซึมไปไปได้เยอะเพราะฉะนั้นสมมุติว่าถ้าเราเลือกทานข้าวนะครับดีที่สุดคือให้เลือกเป็นข้าวซ้อมมือ ข้าวซ้อมมือหรือข้าวแดงนะครับรองลงมาก็อาจจะเป็นข้าวสวย แต่ว่าถ้าไปทานข้าวเหนียวเนี่ยมันจะให้พลังงานเยอะหน่อยนะครับก็ก็เข้าใจคือบางทีบางคนกินข้าวเหนียวเป็นหลักอย่างผมเนี่ยอยู่อีสานก็กินข้าวเหนียวเป็นหลักก็พยายามลดปริมาณลงนิดนึงนะครับก็ไปเน้นกินกับเยอะขึ้น <laughs> กินกับมากขึ้นกินข้าวน้อยลงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็การออกกำลังกายนะครับอย่างที่บอกวันนี้ผมก็ไปวิ่งมาเหมือนเดิมยี่สิบห้านาทีนะครับตามโปรแกรม ที ยี่สิบห้า ผมเอาแค่นี้จริงๆนะผมไม่ได้วิ่งมากกว่านี้เลยนะครับไม่เอาแบบผมโอ้โหแบบว่าออกกำลังกายหนักเต็มที่อะไรไม่ไม่เอาแบบนั้นนะครับเอาแค่ยี่สิบห้านาทีพอเพื่อให้ร่างกายนะครับฮอร์โมนกลูคากอนเนี่ยมันทำงานมันไปดึงเอา พลังงานส่วนเกินที่เก็บไว้ในรูปของไขมันออกมาใช้ได้แค่นั้นเองนะครับเอายี่สิบห้านาทีพอแล้วก็ผมควบคุมอาหารครับควบคุมอาหารคืออะไรฮะก็คือพยายามเลือกกินอย่างที่ผมบอกอะเลือกเมนูนะครับพยายามเลี่ยงของมันของทอดของหวานอะไรเงี้ยอย่างวันนี้ต่อมื้อกลางวันกินข้าวที่ทำงานใช่ไหมกินข้าวที่ทำงานวันนี้ก็จะมี มีแกงป่ามีแกงป่าไก่อ่ะโอเคนะแกงป่านี่ก็มันถ้าถ้าเป็นเมนูที่เป็นแกงกะทิอะไรเงี้ยมันจะให้น้ำมันเอ้ยจะให้พลังงานเยอะไงอันนี้แกงป่าก็โอเคนะครับไม่ได้ใส่กะทิก็น้อยหน่อยแล้วก็มี ตอนนี้คือทางทางทางครัวเขาจัดมานะครับในแต่ละวันเขาจัดจัดเมนูมาให้เลยเหมือนพระใส่บาตรอะไรมาก็กินอย่างนั้น <laughs> ไม่ได้เลือกกินนะครับมื้อกลางวัน ก็มีแกงป่าแล้วก็มี มีอะไรอ่ะวันนี้มีไข่ลูกเขย ไข่ลูกเขยก็ก็โอเคสองฟอง สองฟองก็ให้มานะครับเนี่ยก็กินกินกินข้าวอย่างเงี้ยแล้วก็เขามีขนมหวานมาให้ด้วยวันนี้เป็นสาคู รู้สึกจะเป็นสาคู สาคูมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยคือผมไม่ได้กิน แล้วปกตินี่โอ้ยผมโปรดเลยแหละ <laughs> ชอบมากกินของหวานนะฮะกินของหวานนี่ชอบแต่ว่าเรารู้ตัวว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงของการลดน้ำหนักผมก็เลยไม่ไม่แตะอาหารหวานของหวานนะครับแล้วก็พยายามดื่มน้ำเยอะๆนะครับอ่ะอีกเรื่องนึงคนที่ลดน้ำหนักนะครับเราต้องพยายามจิบน้ำดื่มน้ำบ่อยๆนะครับอ่าถ้าโดยทั่วไปก็อย่างที่เราทราบๆใช่ไหมฮะว่าคนหนึ่งคนเนี่ยกินน้ำปกติก็วันละสองลิตรเนาะวันละสองลิตรแต่ว่าไม่ใช่เราอึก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 สองลิตรแบบดั้มทีเดียวเลยไม่ใช่นะฮะก็คือให้ค่อยๆจิบไปเรื่อยๆให้มีขวดน้ำอยู่ใกล้มือไว้นะครับมันจะส่งผลดีนะครับต่อการไปทำละลายสารอาหารหรือว่าสารเคมีระบบของร่างกายเนี่ยนะครับก็ค่อยๆจิบน้ำไปก็วันหนึ่งก็อย่างน้อยสองลิตรหรือมากกว่าก็ได้นะครับดื่มน้ำบ่อยๆฮะรับประทานอาหารที่เน้นในเรื่องของโปรตีนนะครับพยายามกินข้าวให้น้อยหน่อยกินกับเยอะๆนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงของทอดของมันของหวานน้ำอัดลมนี่ไม่ได้เลยนะน้ำอัดลมนี่ให้พลังงานสูงมากนะครับสูงมากไม่ได้เลยงดไปก่อนนะครับงดไปก่อนก็ดื่มน้ำเปล่าไปก่อนแล้วก็กลางคืนจะต้องนอนหลับฮะ พยายามนอนให้เพียงพอนะครับ เขาบอกว่าช่วงกลางคืนเนี่ยมันเป็นช่วงที่ร่างกายเนี่ยจะจะซ่อมแซมตัวเองเซลล์ตรงไหนที่มันสึกหรออย่างสมมติว่าอย่างผมไปวิ่งมาออกกำลังกายมาใช่ไหมมันก็จะมีเซลล์ที่สูญเสียไปที่สึกหรอเนี่ยร่างกายมันก็จะสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาทดแทนก็สร้างช่วงเวลากลางคืนนี้แหละนะครับตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีสองนี่เป็นช่วงเวลาที่ร่างกายเนี่ยจะสร้างในเรื่องของ การสร้างเซลล์ทดแทนการซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอนะครับมันจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งออกมาทำงานเขาเรียกว่า growth hormone growth hormone นี่มันจะทำงานเฉพาะช่วงนี้สี่ทุ่มถึงตีสองเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่จะทำกิจกรรมอะไรกลางคืนเนี่ยเอาไว้หลังตีสองแล้วค่อยทำนะครับสี่ทุ่มถึงตีสองเนี่ยขอให้นอนก่อนเพราะว่า growth hormone มันรู้เวลานาฬิกาชีวิตเนี่ยมันรู้นะครับมันออกมาทำงานแค่ช่วงนี้เท่านั้นแล้วก็เวลานอนเนี่ยเราต้องนอนหลับในห้องในห้องที่มืดสนิทนะ อย่าให้มีแสงพยายามต้องแบบมืดเลยเพราะว่าไอ้เจ้าฮอร์โมน growth hormone เนี่ยมันกลัวแสงครับถ้าเป็นห้องที่มีแสงมันก็ไม่ทำงานอีกมันเรื่องมากนิดนึงนะนะครับต้องนอนหลับสนิทในห้องที่มืดสนิทนะครับบางคนแบบชาร์จชาร์จโทรศัพท์ชาร์จมือถือไว้ไว้หัวนอนอย่างเงี้ยนะไว้หัวเตียงเงี้ยมันมีแสงแดงๆอะไรเงี้ยอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ ไม่ได้นะครับก็เอาไปชาร์จไว้ไกลๆหน่อยหรือไปไปชาร์จไว้ห้องอื่นไปเลยนะครับอ่านะครับก็คร่าวๆนะครับวันนี้ผมมาอย่างรวดเร็วนะครับไม่ใช้เวลานานอ่าเลือกกินอาหารนะครับพยายามลดลดแป้งลดน้ำตาลลดคาร์โบไฮเดรตกินข้าวน้อยๆหน่อยกินกับเยอะๆนะครับดื่มน้ำบ่อยๆนะครับดื่มจิบไปเรื่อยฮะจิบไปเรื่อยทั้งวันเลยนะครับออกกำลังกายช่วยด้วยก็ได้ถ้าถ้าสามารถทำได้นะครับอย่างน้อยวันละยี่สิบห้านาทีนะครับลดของทอดของมันของหวาน แล้วก็พยายามนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอโดยเฉพาะช่วงเวลาสี่ทุ่มถึงตีสองนะครับให้คุณนอนหลับให้เพียงพอหลับให้สนิทในห้องที่มืดสนิทนะครับถ้าทำได้แบบนี้แล้วใช้วินัยต่อเนื่องนะครับ มันไม่สามารถทำได้วันสองวันสามวันไม่มันจะยังไม่เห็นผลใช้วินัยอย่างเงี้ยลองดูครับสักเดือนหนึ่งเนี่ยถ้าทำได้เนี่ยคุณจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงแบบอาจจะชัดเจนเลยแต่ว่าขึ้นอยู่กับระบบในร่างกายแต่ละคนด้วยนะบางคนระบบการเผาผลาญดีก็จะเห็นผลแบบแบบชัดนะครับบางคนระบบการเผาผลาญไม่ดีหรือมีไขมันฟอสซิล ไขมันฟอสซิลคือไขมันที่มันสะสมมานานอ่ะนานไม่เคยเอาออกเลยอ่ะจนมันกลายเป็นฟอสซิลไปแล้วเนี่ยนะครับก็เรียกเล่นๆเรียกชื่อเล่นมันว่าไขมันฟอสซิลนะบางคนมีไขมันฟอสซิลอยู่เยอะเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับก็ขอให้ใจเย็นๆแล้วก็ขอให้ มีความสุขกับมันสนุกไปกับการลดน้ำหนักด้วยกันนะครับสำหรับ อี พี นี้ผมแชร์สั้นๆแค่นี้ครับเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้ครับ ขอบคุณทุกๆการรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่อง เสธ.เอ Channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ